ไวรัลสาวมือกลองแข่งเรือ ยิ้มทีโลกสดใส แถมขาวโอโม่เด่นมากฝีพายสู้ตาย สาวมือกลองแข่งเรือมังกรกลายเป็นไวรัล สาวมือกลองในงานแข่งเรือมังกรที่ฮ่องกงกลายเป็นไวรัลหลังจากรูปของเธอถูกโพสต์ลงในกลุ่ม Explosive หนึ่ง Commune โดยมีคนคอมเมนต์ว่า ฉันเดาได้เลยว่าปีนี้เรือมังกรลำนี้จะคว้าแชมป์ ความสวยและความเซ็กซี่ของสาวมือกลองที่โชว์หุ่น ในบิกินี่ท่อนบนทำให้เธอโด่งดังในโลกออนไลน์ และถูกตามหาจนเจอว่า สาวมือกลองคนนี้ชื่ออี้โหว่มีไลฟ์สไตล์ง่ายๆชอบออกกำลังกาย และมีรูปร่างที่น่าดึงดูด มุมมองของชาวเน็ตเกี่ยวกับความดังของอี้โหว่ บางคนมองว่าความดังของอี้โหว่เป็นเพราะความสวย และความเซ็กซี่ของเธอ บางคนมองว่าการแข่งเรือมังกร เป็นเพียงการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรง และความเป็นชายแต่การปรากฏตัวของอี้โหว่ทำให้คนสนใจมากขึ้น บางคนมองว่าอี้โหว่เป็นตัวแทนของความสวยงาม และความแข็งแกร่งของผู้หญิง อี้โหว่กับความสุขจากการเล่นกีฬา อี้โหว่ยืนยันว่าเธอไม่ได้คาดหวังว่ารูปของเธอจะกลายเป็นไวรัล เธอมีความสุขกับการเล่นกีฬาและการเป็นส่วนหนึ่งของทีม เธอรู้สึกดีใจที่ได้รับความสนใจจากคนทั่วโลก บทสรุป ไวรัลของอี้โหว่ทำให้เห็นว่าความสวยงาม และความสามารถไม่จำเป็นต้องอยู่คู่กันเสมอไป ความสุขจากการเล่นกีฬาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ได้